หน้าเขาสุดยอดบ่าวต้อม
โอ้ยพ่อเขาสมัยใหม่เนาะ
ครับผมเขาสมัยใหม่ครับหน้าผากเขาหน้าผากกว้างเขาแก้วเล็บแก้วบ่าวต้อม
รอคักเลยครับ โอ้พ่อตัวนี้ใหญ่แท้เลยครับ
ใหญ่ครับใหญ่แท้ครับ
ว้าวพ่อขึ้นมาดีนะครับ
โอ้มาดีครับดูขาใหญ่
กระดูกแข้งขาใหญ่คักนะพ่อเนาะ
ครับขาใหญ่หนาใหญ่ข้อให้ว่า สุดยอดแล้วบ่าวต้อม
<laughs> พ่อได้จากมือแล้ว
เพิ่นได้เดือนน้อยๆบ่าวต้อมสายอุทัยบ่าวต้อม แม่นี่เป็นสายอุทัยท้องได้หกเดือนบ่าวต้อมแม่นะครับผม
เป็นแม่สาวป่ะครับ
เป็นแม่สาวเผือกบ่าวต้อม
โอ้หนางามเลยครับพ่อ
ครับแม่สาวเผือกหน้าตาดีมากบ่าวต้อมเขาดีครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบ่าวต้อมรับประกันไว้ร้อยสี่สิบบวกลบบ่าวต้อม
ลูกผู้ใดครับ
เพิ่นเป็นลูกมังกรขาวบ่าวต้อม ลูกกัน ไข่มุกขาวบ่าวต้อม
โอ้ยพ่อคือพ่อคักเนาะ
โอ้สุดยอดครับผมหน้าเขาแล้วก็บ่มีดังจักอย่างบ่าวต้อมประเภท ประเภทกะนี่ครับหัวก็ว่าเขา
ป้าพ่อหัวเพิ่น
เขาเขาจันพันไปเลยครับผม
สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้นะครับผมได้อยู่กับทางพ่อสมบูรณ์ครับ ก็เป็นคลิปที่ วันที่สิบสามนะครับมกราเด้อพี่น้อง พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับครับมื้อนี้ก็เปิดราคาควายของพ่อสมบูรณ์คือเก่าบ่าวต้อมครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ของบ่าวต้อม ครับพอเอ่อกับไอ เอฟ ซี ของพ่อสมบูรณ์ครับผมอ่าเปิดควายคลิปควายมื้อนี้ครับก็ถือว่ามาดีเนาะบ่าวต้อมหลายตัวครับผมอ่าเบิ่งให้จบคลิปบ่าวต้อมอ่ารับมวลไปหนาคือเก่าครับผม
พ่อคลิปนี้มีจากรายการครับ
มีอยู่แปดรายการบ่าวต้อมโอ้ยบ่าวต้อมมันสะดุเดือด ครับผม
<laughs> ป้าพี่น้องหลายครั้งนะครับ
ครับที่ว่าก็ได้ขายดีบ่าวต้อมตอบรับดีมากครับผมถือว่าตอบรับดีครับผม
เอาพ่อครับพิมพ์ที่เรื่องเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ครับที่อยู่กับบ้านฝั่งแดงบ่าวต้อมตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูบ่าวต้อมครับเบอร์โทรกะศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าบ่าวต้อมเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบิ่งมาชัดเจนกับโทรไลน์มาเบิ่งนะบ่าวต้อมเนาะ
แมนครับ
วิดีโอคอลกันเบิ่งก็ได้ครับผม
เอาพ่อครับ รายละเอียดตัวแรกเลย
ครับแม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเผือกบ่าวต้อมลูกเผือกผูบ่าวต้อมเป็นลูกชายของแก้วพญาบ่าวต้อมสุดยอดครับผมสุดยอดหน้าเขาอลังการครับผมบ่าวต้อมแม่เพิ่นกระท้องแล้วบ่าวต้อมแม่เพิ่นสูงร้อยสามเจ็ดบวกลบบ่าวต้อม อ่าแม่เพิ่นท้องได้เก้าเดือนบ่าวต้อมอีกสองเดือนกว่าก็ก็ได้ก็ได้ออกลูกแล้วอีกสองสามเดือนแล้วบ่าวต้อม เพราะว่าเพิ่นก็ลงลงแห้งแล้วบ่าวต้อม
เพิ่นไหมครับส่งลูกครับให้ใส่ตัวใดนะพ่อเนาะออกตัวนั้นเลยเนาะ
โอ้ ครับแต่ออกตรงนั้นแล้วครับใช้ดอนออกดอนครับผม
อู้กระดูกแข้งขาเพิ่นครับ
ถือถือว่ามาดีบ่าวต้อมแม่ก็เป็น เป็นสายเพชรอุดรบ่าวต้อมเนี่ยครับหูฟันล่ำหูตาโปโปเนี่ยครับผม
ป้าพ่อเบิ่งหน้าเขาเพิ่น
หน้าเขาบอกไงลูกกับเขาไงบ่าวต้อม
โอ้ยพ่อจะเห็นหน้าเขาลูกเพิ่นครับอ่ะแม่ไล่มาเลยครับจะน้อย
ครับ ครับเว้ยหน้าเขามาจากไหนดู ผมหน้าเขาสุดยอดบ่าวต้อม
โอ้ยพ่อเขาสมัยใหม่เนาะ
ครับผมเขาสมัยใหม่ครับหน้าผากเขาหน้าผากกว้างเขาแก้วเล็บแก้วบ่าวต้อม
รอคักเลยครับ โอ้พ่อตัวนี้ใหญ่แท้เลยครับ
ใหญ่ครับใหญ่แท้ครับเจ้าแก้วพญากระจังแล้วบ่าวต้อม
อนาคตดีแท้ครับพี่น้อง
ครับผสมกับสายเพชรอุดรมันไปนาบ่าวต้อม
เอาพ่อหน้าตาแม่ครับนี่ครับ
ครับหน้าตาแม่หน้าเขาว่าง่ายหัวโหนกครับบ่าวต้อมนี่คือสายอุทัยครับปากง่ายๆตาโปๆกินยาสุดยอดบ่าวต้อม
พ่อหน้าเพิ่นงามเนาะแม่เพิ่นเนาะ
หน้างามครับผมแข้งขาเล็บอัตลักษณ์ดีขาใหญ่เอิกเผาดีบ่าวต้อม
เอาพ่อราคาเปิดไปหลายปานใดเนาะ
ราคาเปิดไว้บ่หลายได้อบ่าวต้อมเปิดให้พี่น้องได้ไปกินไปแซมกันเปิดสี่หมื่นเก้าได้บ่าวต้อม
ซ้ำซื้อสองในสามนะพ่อเนาะ
ครับซื้อซื้อสองในสามเจ้าแม่คุ้มแล้วบ่าวต้อมสี่หมื่นเก้าครับผม
พ่อราคาคือคุ้มเลยเฮ้อ
ราคาสุดคุ้มครับสี่หมื่นเก้าค่ะผู้ใดอยากได้แต่ลูกกระโทรมาคุยเนาะบ่าวต้อมเนาะ อยากได้แต่ทั้งแม่ทั้งลูกก็ก็คุยกันได้ครับผม ก็สิบอกว่าเอาแต่ลูกมันเท่าไหร่พอกะโทรมาเบิ่งบัตร บัตรห้องคือห้องซ้ำนั่นบัตรขายคือบ่ คือหลายก็เก่าเพิ่นก็กันแล้วแต่เนาะบ่าวต้อมพอมันได้ไปส่งหม่องเดียวมันบ่บ่าวต้อม
แม่นครับ
เออก็ก็ต้องการเทคนิคการขายก็ต้องยับขึ้นไปยักน้อยครับคันเอาเท่าตัวครับผม อันนี้คือการโปรโมทขายพี่น้องก็จะรู้จัก ครับผมจะเอาทั้งคู่ก็ อ่าได้คือเขาว่าต้อมได้หม่องนี้ละได้ต่อรองได้อีกว่าต้อม
ครับพ่อ
ครับผม
เอาพ่อย่างให้พี่น้องได้มึงจักหน่อยนะครับ
ครับผมถือว่ามาดีว่าต้อมอีกสองเดือนก็กลัวว่าต้อมผสมกับลาใบมันลูกผสมกันกับอันช่องต่อไปนี่ผสมกับเจ้านั่นเนี่ยบ่ต้อมเจ้าสั้นโวครับผมลูกเจ้า
เจ้าซันโว
ครับลูกชายเจ้าสั้นบ่ต้อม มีแต่
โอ้พ่อ
มีแต่พันธุกรรมดีๆบ่ต้อมผสมครับผมนี่งวดสิมาเจ้าสั้นโวบ่ต้อม
เจ้าซันโวนะครับพี่น้องเป็นลูกของเจ้าซันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผมลูกเจ้าสั้นครับผมผสมมาตรฐานครับผม
เอา พ่อก็มีใบมีหลอดให้เด้อครับพี่น้อง
อันนี้คือควายพันธุกรรมนะบ่ต้อมเนาะ เลี้ยงไปบ่เบื่อบ่ต้อมซุ่มนี่ครับผมราคาประหยัดมากครับ ตกแล้วก็ตกตัวเศร้าหน่อยๆว่าต้อม
<laughs> โอ้ยล่ะพี่น้องคันพี่น้องอยากได้ควายแม่ใหญ่ที่ส่งลูกดีครับอีกจักน้อยก็คลอดลูกนะพ่อเนาะ
ครับผมซื้อสองได้สามแน่นอนครับผม
ซื้อสองในสามครับในราคา
ครับ
สุดคุ้มครับพ่อ
บ่บ่นานเกินรอว่าต้อม
ผมบอกเลย
ไม่นานเกินรอเนาะว่าต้อม
แมนครับ
ถือว่าบ่นานเกินรอครับได้แน่นอนครับผม
เอาพ่อไม่หลายรายการเนาะ
ครับผม
ครับเป็นตัวไม้ครับ ครับพ่อนี่คือรายการที่สองเนาะ
การที่สองบ่ต้อมแม่นี่ก็ถือว่าสุดยอดบ่ต้อมโครงสร้างใหญ่หนาใหญ่ครับกระดูกใหญ่หนังหนาครับผมนะครับ
โอ้พ่อแม่ใหญ่เลยเนาะ
ครับเพชรอุดรแล้วลำโตยาวบ่ต้อมนุ่มแน่นครับผม ลูกตัวนี้ก็สิว่ามันตัวที่สองครับสิบ่ต้อมเพิ่มตัวที่แรกตัวที่สองแล้วบ่ต้อม
ประมาณสองแล้วครับพ่อ
ครับลูกใหญ่ครับผมลูกดีแม่ดีครับผม
อันนี้คือพ่อจะเปิดเป็นแม่ลูกเนาะ
ครับเป็นแม่ลูกครับผมพ่อเพิ่นเป็นแม่ลูกครับ
ตัวเมียป่ะครับ
ตัวเมียครับผม
โอ้ตัวเมียเลย
ครับผม
ป้าดพ่อลูกเพิ่นเนาะ
ครับโครงสร้างใหญ่บ่ต้อมเพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยง ที่กินกับเพราะว่ามันหนาแรงเนาะบ่ต้อมขั้วหลายตัวครับผม
แม่นครับพ่อกับเป็นธรรมดาครับคือควายนั่นแรกก็ต้องจอยต้องยุบเนาะพ่อเนาะ
โครงสร้างครับ ครับ เพิ่นเป็นแม่สาวเพิ่นเพิ่นซื้อมาหน่อยๆได้บ่ต้อมนี่ ซื้อมาเป็นแสนเพิ่นได้บ่ต้อมแม่นี่ครับ
อืม ควายมีราคามาก่อนครับ
ครับสายเพชรอุดรนี่ครับซื้อมาแพงครับผม
พ่อเพิ่นสูงป่ะครับ
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบบ่ต้อมถือว่าสามสิบเก้าเพิ่นแล้วบ่ต้อมเอารับประกันสามแปดบวกลบก็ได้ครับผม
พ่อแต่ว่าเป็นควายที่สี่เหลี่ยมเลยเนาะ
ครับลำตัวยาวครับสี่เหลี่ยมครับผม
ลำตัวยาวเลยกระดูกแข้งขาดีครับครับ
ครับผม ลำตัวยาวมากบ่ต้อม
พ่อลูกเพิ่นนี่มีเชื้อสายป่ะครับ
ลูกเพิ่นเป็นอันผมเป็นร้านกล้วยน้องบัวครับผม
พ่อตะสังเนาะ
สร้างสุดยอดครับลูกครับ
<laughs>
ลูกหน้าตาดีหน้าหัวโห้นกดีว่าต้อง
โอ ย พ่อโครงสร้างดีแท้ครับ
ครับ
ขายาวครับ
ขาเง่าครับผม ลูก
จากเดือนแล้วครับพ่อนี่
ลูกตัวเมียครับจะได้สามเดือนหน่อยๆว่าต้อม
สามเดือน
ครับผม
พ่อแม่มันผสมไปครับ
แม่เพิ่นก็อยู่กับพ่อคุ้มฝูงว่าต้อมแม่เพิ่นอยู่กับลูกชายเก้าเจริญครับผม
โอ้ลูกสายก็เจริญเลย
ครับผมลูกชายเก้าเจริญแห่งแห่งสิถือกันคักว่าต้อม เนี่ยครับโครงสร้างใหญ่เลยว่าต้อมหัวโหนกบักใหญ่ครับผม
โอ้ใหญ่แท้ครับพ่อในโครงสร้างเพิ่น
ใหญ่ใหญ่แท้ครับผม
เอาพ่อราคาด้วยครับ
ราคาเปิดไว้บ่หลายได้อบ่ต้อมเปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทบ่ต้อม
เอา โอ้ยพ่อแม่บอกไงเนาะ
ครับผม ครับแม่บักใหญ่ครับผมอันนี้เปิดให้พี่น้องได้ได้กินได้ใช้น้ำกันบ่ต้อม
กับลูกสาวพร้อม
คันคันบ่ขายกับม้วนไปนารถผู้เลี้ยงนะบ่ต้อม
พ่อบางสามหมื่นล้มทรงหนีได้บ่เนาะ
กะกะจังต่อเบิ่งบ่ต้อมใกล้ไก่จังต่อคุยเบิ่งนะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
ครับผม จังจังต่อเบิ่งครับผมใกล้ไก่ก็ได้ครับผม
มาพี่น้องอ้วนมานี่ผมบอกเลยครับเป็นราคาแน่นอนครับ
ล้นนะครับอ้วนมากพอลำตัวพันยาวบ่ต้อม
แม่นครับพ่อ
ลำตัวยาวแล้วก็นุ่มแน่นครับผมหน้าตาดีมากครับผม หน้าตาสวยครับผมหน้าเขาดีครับผมบ่ต้อม
พ่อผมว่าโครงสร้างเพิ่นมาดีไหมครับ
โครงสร้างมาดีครับผม
ไปเติมเนื้อเติมหนังเด้อพี่น้องตัวนี้แหละเป็นราคาแท้ครับ
ครับ ครับ ตัวนี้เป็นราคาครับผมได้หลายครับผม
ลูกสาวเพิ่นใหญ่มา
ครับผม
ก็เป็นทุนเป็นฮ้อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นก็เป็นกำไรครับ
เป็นทุนเป็นห้อนเลยครับผม
นี่แหละครับพี่น้องคันพี่น้องอยากได้ควายไปเลี้ยงเด้อครับคือ
ครับ
ทุนน้อยๆนะครับในราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับแม่ลูกตัวเมียครับหนาเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับ ขนาด ขนาดนาแรงได้เนาะว่าต้อมขนาดเป็นแม่ก้อนยังซ้ำนี่แหละครับผม
พ่อเพิ่นอาจจะเป็นควายที่เลี้ยงง่ายกินเก่งครับ
ครับเพิ่นพระ
กินเฟียงกินหญ้าแห้งอะเนาะ
ครับ กินยาแล้วครับแห้งๆก็กินครับผม
เห็นว่าพี่น้องเป็นเลี้ยงง่ายครับนะครับ
กินครับผมนี่อันนี้สูงไงว่าต้อม สูงไงแท้ผู้ใดโทษก่อนได้ก่อนแล้วว่าต้อมให้ไปเลยบ่มีกักครับผม
ครับ
ครับผมผู้ใดก็
ไปพ่อไปเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับผม
ครับพ่อรายการที่สามเนาะ
การที่สามบ่ต้อมบ่รายการนี้ก็สุดยอดคือกันบ่ต้อมนี่คือสายเพชรอุดรคือกันครับผมเป็นลูก
พ่อเพิ่นเป็นลูกแรกบ่ครับ
เป็นลูกแรกว่าต้อม
สูงบ่ครับ
สูงไงหน้าตาดีข้อดีบ่ต้อม
พ่อเพิ่นเพิ่นสูงบ่ครับแม่เพิ่น
เพิ่นสูงร้อยสามเจ็ดบวกลบบ่ต้อม
โอ้พ่อเนื้อหนังดีเนาะ
เนื้อหนังดีครับผมข้อใหญ่นี่คือสายเพชรอุดรคือกันเลยบ่ต้อม ลูกเพิ่นลูกเพิ่นเป็นลูกเบิ้มพันล้าน้แท้บ่ต้อม
โอ พ่อลูกคือตาสังนะครับ
ครับลูกเพิ่นไม่มีเอกสารบ่ต้อม
พ่อตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียครับผม
ว้าพ่อคือมาดีนะครับ
โอ้มาดีครับลูกขาใหญ่
กระดูกแข้งขาใหญ่ครั้งน้ำพ่อเนาะ
ครับขาใหญ่หนาใหญ่ข้อเฮ้ยว่า สุดยอดแล้วว่าต้อม
<laughs> พ่อได้จากมือแล้ว
เพิ่นได้เดือนน้อยๆมาต้อม
โอ้พี่น้องเมืองแข้งขาทึมครับ
ครับเดือนกับสิบกว่ามื้อนะครับผม
เป็นควายจำเฉื่อมน้ำพ่อเนาะ
ครับเพื่อขนาดเขา
<laughs>
เขาดอกเขาบักใหญ่เลยว่าต้อม
โอ้
ดอกเขาใหญ่มากเลยว่าต้อม
โอ้แม่เพิ่นก็ให้ลูกดีครับพี่น้องขนาดเป็นลูกแรกนะพ่อเนาะ
ครับ ครับอันนี้คือแม่ขนาดให้ลูกแรกยัง ยังยังลูกดีอยู่ว่าต้อมแสดงว่าน้ำนมเพิ่นเก่งคักอยู่ว่าต้อม
แม่นครับ
เออกินข้าวเดียวก็อิ่มครับผม
พ่อ คือควายมีเขี้ยวมีสายครับเพิ่นก็สิส่งลูกดีเนาะ
ครับ ครับ
เอาพ่อเบิ่งหน้าตาแม่นครับ
ครับหน้าตาดีบ่าวต้อมหน้าตาดีลำคอดีบัดบ่าวต้อมนี่ครับ
อืมพี่น้องก็คือว่าหน้าใหญ่นะครับคือวงเขาก็เปิดกว้างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คนเขาใหญ่ๆครับ
ครับเล็บเป็นเอื้อกเผาดีบัดบ่าวต้อมเพิ่นนี่บ่าวต้อม
อืม
อันนี้หนังหนากระดูกใหญ่ขนแข็งก็เยอะแล้วบ่าวต้อม
ก็ถือว่าพ่อหาควายที่เป็นตาเลี้ยงอะเนาะพ่อเนาะ
ครับถือว่าควายเป็นที่เลี้ยงมาให้พี่ให้น้องเพราะ ให้พี่น้องเลี้ยงแล้วบ่าวต้อมมันตั้งตอบโจทย์แล้วบ่าวต้อม
ครับได้จับได้บายได้เอาไปเลี้ยงไปพัฒนาครับ
ครับ ครับเพิ่นเลี้ยงไปเพิ่นก็ได้กำไรเพิ่นก็ถือขาดถือคือตอนเฮาแล้วบ่าวต้อม
แม่นครับ
ครับผมแนวเอามาบ่ตอบโจทย์เพิ่นเลี้ยงบ่ขึ้นบ่เกินมันก็ บ่ปานใดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
โอ้พ่อลืมถามราคาเลยครับราคาหลายปานใดเนาะนี่
ครับ ราคาเปิดไว้ สี่หมื่นสองพัน บาทบ่าวต้อมแม่นี่ครับผม ครับผม
พ่อก็ถือว่าสมราคาแล้วเนาะ
ครับผม สี่หมื่นสองพัน บาทบ่าวต้อม
พ่อวางหลุดซีได้บ่ครับ
ก็จังคุยกันเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ยังคุยกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเขารู้ว่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ
ครับพี่น้องจักสิอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่าวต้อมจังสิจังใดก็ต้องโทรคุยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
แม่นครับ
ครับนี่เปิดไว้ สี่หมื่นสองพัน แม่ไม่ไม่ลูกสุดยอดเลยครับผม
โอ้ยพ่อแบบนี้แหละครับให้ลูกได้หลายเลยครับเพิ่งจะลูกแรกผมถือว่าเพิ่นได้ให้ลูกขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วครับ
ครับ โอ้เสื้อสี เสื้อสีสุดลูกได้หน้าเป็นทุ่งแล้วบ่าวต้อม
<laughs> แม่นครับพ่อคัน
หางยังดีมัดครับผมเลยครับแม่ลูกก็ดีครับผม ลูกถือว่ามาดีบ่าวต้อมตอบโจทย์ทั้งแม่ทั้งลูกครับแม่เลยครับ
เอาพี่น้องครับผมแนะนำเด้อคันพี่น้องอยากเลี้ยงควายนะครับหรืออยากพัฒนาควายอยู่ผมแนะนำแม่ลูกคมนี่นะครับ
ครับ ครับผม
พ่อเปิดไว้ก็ถือว่าในราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ
ครับ ครับ ข้อใหญ่ไหลกว้างท้ายบรรท้ายดีว่าต้อม แข้งขาเป็นหางดีบัดครับผม
พ่อผมว่าเพื่อเป็นควายสมส่วนครับ
ครับผม
เนื้อหนังได้ความหนาความลึกครับ
ครับ
ที่สำคัญเด็ดนะครับพี่น้องคือใจลูกดีครับ
ครับใจลูกดีน้ำนมดีว่าต้อม
แมนครับพ่อ
ครับ
เอาพ่อเบิ่งคมไหมครับ ครับพ่อรายการที่สี่เนาะ
ประการที่สี่บ่าวต้อมแม่นี่เป็นสายอุทัยบ่าวต้อม แม่นี่เป็นสายอุทัยท้องได้หกเดือนบ่าวต้อมแม่นะครับผม
ท่อกับตัวใดครับ
ท้องกับเจ้าซันโวบ่าวต้อม
พ่อมีใบอยู่ให้บ่ครับ
ครับมีครับผม
โอ้ใบเบิ้งนะครับพ่อ
ครับผมนั่นเอาไปเพื่อนไหม
<laughs> ป้าดพ่อแม่ไงครับเนาะ
ครับ
โอ้พ่อผมมักหน้าตาเพิ่นครับ
หน้าตาดีเพราะบ่าวต้อมนี่คือสายอุทัยบ่าวต้อม
ป้าดพี่น้องมึงหน้าตาดูครับตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนพ่อเขาไงพร้อมครับ
ครับ ครับ หน้าเขาใหญ่หัวใหญ่ได้บ่าวต้อมแข้งขาดีมัดบ่าวต้อมเพิ่นเลยครับผม
ป้าดแข้งขาเขาใหญ่ถึงพ่อ
ครับผมเพิ่นสูงร้อยสี่สิบเอ็ดได้บ่าวต้อม
โอ้สูงเนาะ
ครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดรับประกันสี่สิบบวกลบก็ได้บ่าวต้อมเพราะเพิ่นท้องใหญ่แล้วก็เลยหลุดลงมาจากหน่อย
พ่อรับประกันท้องอยู่เนาะ
ครับรับประกันท้องครับผมรับประกันตัวท้องแล้วบ่าวต้อม
ชัดเจนครับพ่อ
ครับบ่ได้ว่าอันนั้นคือตัวท้องแน่นอนครับผมเลือกกระท้อง
พ่อก็มีใบให้พร้อมเนาะ
แล้วก็ใหญ่แล้วบ่าวต้อม
เอานี่เด้อพี่น้องครับคือ
ครับ
เจ้าซันโวนะครับเป็นลูกของเจ้าสันครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
ก็จะเป็นสายควายยักษ์อีกสายนึงนะครับ
สายข้อยากแล้วครับสายปังแล้วครับสายปังแปดริ้วแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วบ่าวต้อมนี่บ่น้อยๆแล้วครับนี่ครับน่า
พ่อแม่ใหญ่ก็นิ่งเชื่องคักเนาะ
เชื่องดีเราก็เลี้ยงง่ายบ่าวต้อมเลี้ยงง่ายง่ายครับผมนี่ ลำโตยาวครับบ่าวต้อม
พ่ออยากรู้ราคาแล้วครับ
ราคาก็เปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาทบ่าวต้อม นี่ครับแม่ใหญ่นะครับ
ก็ถือว่าบ่แพงอะเนาะ
บ่แพงครับผมเพราะว่าใหญ่ได้บ่าวต้อมใหญ่แล้วก็
ครับแม่ใหญ่สี่นะครับ แล้วก็ท้องพร้อมครับ
ครับยังต่อรองได้อีกส่งฟรีได้อีกแม่บ่าวต้อม ถือว่าบ่แพงครับผมแม่นี่ครับผม ต่อรองได้แล้วก็ไว้พัฒนาเอาไว้เป็นแม่คอกแม่รักก็ได้ว่าต้อม
แม่พันธุ์แม่บอกที่ไปกินข้อกินลุงครับแนะนำแม่นี่เลยครับพี่น้องเพิ่นก็ได้เลี้ยงหน้าตาที่งามเนาะกระดูกแข้งขาใหญ่เล็บหนาครับ
ครับ ครับผม
พ่อลำตัวไม่ต้องห่วงเนาะ
ลำตัวไม่ต้องห่วงครับผม
ได้หนาได้ลึกคักนะครับ
ลำตัวดีแข้งขาดีครับผมลำตัวเง่าข้อเง่าครับผม หลังไหลเป็นไหลเป็นหลังเป็นท้ายกว้างมัดบ่ต้อม นี่เราบ่ต้อมหา
ปาดพ่อ
หาแม่พันธุ์กับหาหนานี่เนาะบ่ต้อมเนาะ
พ่อเพียงอึกพ่อเลยเนาะนี่เนาะควายเนาะ
ครับผมโอ้ใหญ่ใหญ่ครับผมบ่ต้อม
เอาพ่อย่างเลยครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
หาแม่พันธุ์ส่งลูกแม่บอกไว้เลี้ยงกับหาย่ำเนี่ยว่าต้อม
ครับ
ถูกทั้งโตถูกทั้งราคาว่าต้อม
แม่นครับพ่อ
อันนี้ถูกทั้งตัวถูกทั้งราคาเรียกว่าต้อมนี่ครับ
พ่อผมว่าในราคานี่สามารถจับต้องได้แล้วครับ
ครับ จับต้องได้แล้วก็
แม่ใหญ่ๆเนาะ
ซุปนี่ผมไปเร็วแล้วครับเชื่องกินยามัดมือครับนอนมัดมือครับนี่ครับ
อืม
เกิดมาถามว่าส่งลูกโดยเฉพาะว่าต้อมซุปนี่
โอ้พ่อไม่อยากคิดสภาพตอนเพิ่นท้องใหญ่หรือว่าเพิ่นอ้วนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับขนาดว่าใหญ่กับทำเนี่ยแล้วว่าต้อม
โอ้คือสิใหญ่คักเด้พี่น้อง
ครับใหญ่มันเง่าพร้อมนะว่าจะมันเกิงนะครับผม
แม่นครับพ่อภาษาควายเอิ้นสมูทอะเนาะ
ครับภาษาคนเอิ้นสมุดมากครับนี่ครับ
จับได้ทุกส่วนครับ
เป็นลำข้อเป็นนาเขาดีมากเลยว่าต้อม หันไปไหนก็ได้ว่าต้อมนี่
หน้างามคักเลยพ่อ
ครับกินง่ายๆเรื่องง่ายๆว่าต้อม
พ่อเป็นตาเชื่องเชื่องนิ่งๆเฉมๆเนาะ
โอ้เรื่องง่ายครับผู้ใดเป็นเจ้าของบอกเลยนะครับผู้ใดอยากได้ควายแม่นี่ก็พอสมบูรณ์รับประกันฮอดนิสัยครับ รับประกันหน้าตารับประกันมีลูกในท้องรับประกันผสมตัวดีพร้อมว่าต้อม
คร
รับปัระกันหมดครับเพื่อนนี่ครับ
บ นี่เด้อครับพี่น้องควายนิ่งเชื่องครับพี่น้องซื้อไปเลี้ยงเด้อเด็กน้อยผู้หญิงผู้หญิงสามารถเลี้ยงได้ครับอ่ะพ่อให้เบิ่งคมไหมครับเป็นหลายรายการเนาะครับ
เชื่องมากครับผมนี่ครับ ครับ ครับผม ครับ
ครับรายการที่หาเนาะพ่อเนาะ
การที่หาว่าต้อมครับว่าแม่นี่เป็นลูกตัวเมียว่าต้อม ใหญ่ครับว่าต้อมเพื่อนนี่ก็ใหญ่หัวโหนกใหญ่มากครับผม
พ่อแม่เพิ่นมีเสื้อมีสายบ่ครับ
แม่เพื่อนก็เป็นเป็นสายบ่มพระลานว่าต้อมพูดครับผมหัวโหนกบักใหญ่ครับผม
อืม พ่อหน้าตาเพิ่นเนาะ
หน้าตาใหญ่ขาใหญ่ครับผมลูกก็ลูกก็มาดีว่าต้อม
เอ้าพ่อลูกเพิ่นได้จักมือแล้วครับ
ลูกเพิ่นได้เดือนกว่าว่าต้อม
อืมลูกผู้ใดพ่อนี่
ครับเป็นลูกเก้าเจริญมาต้อมบ่มีเอกสารครับผมอันนี้คือลูกเก้าเจริญครับผม
โอ้ พี่น้องครับก็ถือว่ากระดูกแข้งขามาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมหัวโหนกดีขาใหญ่ขาเงาดีแล้วว่าต้อมนั่นก็ได้
ตัวเมียเนาะพ่อเนาะ
ตัวเมียครับผม
โอ้ดีแล้วครับ
ถือว่า
ส่งลูกตัวเมีย
มาดีแล้วครับเนี่ยครับถือว่ามาดีมากเลยครับ แม่แม่กับบอนแม่น้อยเด้อว่าต้อมเพิ่น เพิ่นก็ขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับคือพวกมีพันธุกรรมแข้งขาใหญ่ได้อว่าต้อมเล็บกระดูกใหญ่
โอ้พ่อผมถือว่าแม่เพิ่นนี่คือได้ลำยาวเนาะ
ลำยาวแล้วก็หัวใหญ่ว่าต้อม
โอ้หัวใหญ่พร้อม
หัวใหญ่ข้อใหญ่หน้าเขาสวยว่าต้อม
อ่ะ อ่ะพ่อขอเบิ่งหน้าตาครับ
ครับหน้าเขาสวยครับผม
ป้าพี่น้องตาแต้มใหญ่คักนะครับ
ครับผม
โอ้วงเขาก็งามเลยพ่อ
องเขางามตางามว่าต้อมแข้งขาถือว่ามาดีบัดสุดอย่างว่าต้อมทั้งแม่ทั้งลูกว่าต้อม
อืม โอ้พ่อก็เรียกแข้งขาเรียกเล็บอะเนาะ
โอ้ ซื้อขวดกับเบิ้งเติบเรียกว่าต้อม
ครับ
ขันเล็บเล่มแหลมขี้กันอยู่กับว่าอยากได้นะว่าต้อมื
อ ม
เอามากกับว่าตอบโจทย์คือเก่าครับเพราะอันว่าต้อม
<laughs> พี่น้องเมื่อครับลูกสาวเพิ่นตาซักตาสังครับ
ครับ ครับ ครับแขวยังเงาๆอยู่ครับแขวนุ่มๆครับเดี๋ยวนี้ลูกตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยว่าต้อม ตัวต่อไปเป็นตัวที่สามครับผม
ครับ พ่อครับราคาเลย
ราคาเปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทบ่าวต้อม
เนี่ย
ถือว่าประหยัดมากเลยบ่าวต้อม
พ่อก็เปิด <laughs>
ลำม้วนไปไหนอีหลีครับผม
พ่อก็เปิดพอฟังได้เนาะ
ครับลูกก็ดีแม่ก็ดีครับผมนี่ครับขันอ้วนมากแต่แม่ก็ถึงแล้วบ่าวต้อม
อืมก็ถือว่าเอ้าพี่น้องครับซื้อแม่แถมลูกครับ
นี่ครับ ครับผู้ใดมีหญ้ามีน้ำไปนอนเนาะบ่าวต้อมเนาะ
แมนครับ
กินหญ้าสู่ตายแล้วครับนี่ครับลำตัวใหญ่เลยบ่าวต้อมเพราะมันตัวน้อยดิ
ฟาดพ่อ
โครงสร้างใหญ่เมื่อบางไกลให้ใหญ่ครับ
อ้วนมานี่ก็สิเป็นตัวง่ายตัวหนาเนาะ
ครับผมเพิ่นสูงร้อยสามแปดบวกลบขึ้นกันแล้วบ่าวต้อมก็แม่นครับผมรับประกันไว้สามเจ็ดบวกลบก็ได้บ่ดีบ่ดีหลายก็นั่นพนละบ่าวต้อม ขนาดนี้มันบ่ทันกินยาแล้วบ่าวต้อมของก็มาแล้วนี่
ครับ
ถือว่ามาดีครับผมนี่นี่คือพันธุกรรมดีบ่าวต้อม
พ่อแต่ว่าผมก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็เป็นควายที่นิ่งๆเชื่องๆอะเนาะ
โอ้นิ่งเชื่องครับเลี้ยงง่าย
เป็นตากินหญ้าบ่ค่อยสนใจผู้ใดนะครับ
ครับ หญ้าดีเฟี้ยงดีครับหญ้า ดีๆเฟี้ยงอีกกินตลอดแล้วครับเนี่ยครับ แม่ใหญ่ได้ว่าจำลูกก็ดี
พี่น้องครับกันพี่น้องมักเป็นลูกคมนี่เด้อพี่น้องมีเท่าใดครับสู่เท่าใดให้คุยกับทางพ่อสมบูรณ์ครับ
อืม ครับ ครับอย่าเพิ่มมาถือว่าแพงเนาะว่าจำเนาะถือว่ามาดีแล้วครับหน้าตาดีหน้าเขาดีมากเลยครับผม
แม่นครับพ่อ
ครับ
เอาพ่อมีหลายคมครับไปเป็นคมใหม่ครับ
ถือว่า ครับผมถือว่ามาดีครับผม
ครับพ่อรายการที่หกเนาะ
ครับผมการที่หกบ่าวต้อม
แม่ลูกตัวเมียติครับ
ไอ้ลูกตัวเมียบ่าวต้อมเป็นลูกเผือกสุดยอดบ่าวต้อม
เอา โอ้พ่อคืองามลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นสุดยอดแล้วบ่าวต้อมบ่มีกะจักหน่อยบ่าวต้อมนะครับผม
ลูกตัวไหนครับ
เป็นหลานของแก้วฟ้าบ่าวต้อม
โอ้พ่อจากเดือนแล้ว
เป็นได้ได้สามเดือนกว่าบ่าวต้อมสุดยอดเลยบ่าวต้อมนี่ครับบ่มีฮอดกะไทย
อู้ลำลำตัวยาวครับพี่น้อง
ครับลำตัวยาวไทยเต็มดีบ่าวต้อมแม่เพิ่นก็ลำตัวยาวคือกัน
เอาพ่อเบิ่งแม่ก่อนลูกเพิ่นเดี๋ยวเอาเบิ่งทีหลังเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาพ่อเบิ่งเลียดของแม่เพิ่นครับ
ครับ แม่นี่เป็นแม่ลูกเผือกบ่าวต้อมนุ่มแน่นมากเลยบ่าวต้อมลำตัวยาวครับผม
ลูกแรกบ่ครับพ่อ
หน้าเขาดีขึ้นวัดหนึ่งกับสองนี่แหละว่าแต่มันมันเบิ่งยากครับผม
ลูกนึกกับสองเนาะ อืมสูงบ่พ่อ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าผสมกันเลยเด้อว่าจำก็พอยุยุน้ำขอบฟาร์มเพิ่นน่ะ พ่อกับพ่อพ่อตัวเผือกนี่แหละว่าต้อม
อ๋อเพิ่น อ๋อเพิ่นมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ครับผมสูงร้อยหกสิบกว่าว่าต้อมเผือกตัวนี้เขาได้สามปีกว่าว่าต้อม
เป็นลูกของเจ้าฟ้า
เป็นลูกของแก้วฟ้าว่าต้อมนี่แหละลูกตัวนี้แหละว่าต้อม
โอ้ครับเพิ่นให้ลูกเก่งอะเนาะ
ครับผมคันเพื่อได้ซื้อไปก็จะได้อีกตัวนึงแหละครับผม นะครับ
แสดงว่าคือตัวผู้ก็ให้ลูกเก่งตัวแม่ก็ให้ลูกเก่งครับบวกกันเนาะพ่อเนาะสายเลือดเข้ากันเนาะ
ครับผม ครับ
เอาพี่น้องครับเบิ่งแม่คร่าวๆก่อนครับเพิ่นก็อยากจะหนแน่เพราะว่าลูกเพิ่นไปไกลครับ
ครับเพิ่ง ลูกเพิ่นไปไกลเส้นเพิ่นหอนย่ำหอนย่ำกินยาได้ว่าต้อม
<laughs> โอ้เพิ่นห่วงลูกเพิ่นครับ
ครับหอนย่ำกินยารัดไหมลูก
เอาพ่อขอเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นครับ
ครับหน้าตาดีมากต้อมข้อดีขนาดเขาดีมากเลยว่าต้อม
อืมมีแต่แต้มแจ่มจำครบเด้อครับพี่น้อง
ครับเต็มแก้มจำขาดีลำลำตัวยาวได้ว่าต้อม
พ่อผมเบิ่งแล้วเพิ่นสิเป็นควายที่อ่างใหญ่หนาลึกอยู่เด้ครับ
ครับ
แต่ว่าคือช่วงนี้เพิ่นหนาแรงเนาะ
ครับเพิ่นหน้าแรงว่าต้อมนี่ก็บ่ขี้ไล่ว่าต้อมลำตัวยาวมากเลยครับ
โอ้พ่อเพิ่นให้ลูกเก่งคัก
ให้ลูกเก่งหนา ลูกเพิ่นท้ายครับหน้าผากกว้างๆเราจำใหญ่ครับผม
เอาพ่อราคาเลย
เออราคาเปิดไว้สามหมื่นหกพันบาทว่าต้อม พอเพิ่นท่องแล้วว่าต้อมนี่คิดว่า ก็เฮาก็ไปตรวจแล้วเนาะว่าต้อมเพิ่นก็รับประกันมันอยู่กับพ่อคุ้มฝูงครับผม
ครับ
ครับนี่ก็ซื้อ
โอ้ยพ่อราคานี่ซื้อลูกกับคุ้มแล้วครับ
ครับ ครับสามหมื่นหกเปิดไว้ราคาสามหมื่นยังต่อรองได้ว่าต้อม
พ่อลูกใหญ่มาก็เป็นราคาเนาะ
ครับผม
คือราคานี่ซ้ำซื้อลูกครับเอาแม่แถมซะพ่อ
ครับ ครับ ครับผมซื้อครับว่าซื้อสองรุ่นสามนะบ่าวต้อมเนาะ
แม่นครับ
ก็ขึ้นว่ามาแหละครับมาเมื่อไรเพิ่นหนึ่งแห่งหนึ่งครับผม บานนี้เพิ่นก็ได้กินน้ำกินหยังก็ซื้อว่า ลำโตถือว่าเต็มแล้วบ่าวต้อมเดี๋ยวนี้ ถือว่ามาดีหรอกบ่าวต้อม
โอ้พ่อ
ผู้ใดไปไว้นี่ดีใจน้ำแหละครับเพราะว่า
ถือว่าคุ้มเลยแล้วก็น่าเลี้ยงครับ
ครับ เคยอยากได้ควายดอนเป็นพอพันธุ์ไปผสมควายดอนยังขี้ไล่มีคอกละโตนะบ่าวต้อมเนาะ
พ่อผมว่าเพิ่นสิไปไปทางควายเผือกเลยครับเพราะว่าเพิ่นได้ความแบบว่าเล็บแก้วเขาแก้วไหมครับ
ครับผม ครับแก้วเขาแก้วบ่มีกะละบ่าวต้อมผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาพ่อสมบูรณ์เลยครับผมบ่มีกักบ่าวต้อม
แม่นครับพ่อ
ได้กับแบ่งปันให้คือเก่าครับผม
แนะนำครับแม่ลูกโคมนี่ครับก็คือว่าเป็นควายที่น่าเลี้ยงน่าพัฒนาครับ
ครับ ครับ ครับ
ในราคาพี่น้องเกษตรกรจับต้องได้เลยครับ
ครับ สามหมื่นหกต่อรองได้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับพ่อ เอาพ่อเบิ่งคมไหมครับ
ครับ
ครับพ่อรายการที่ที่เจ็ดแล้วเนาะ
การที่เจ็ดบ่าวต้อม
ที่เจ็ดแล้ว
ครับผม
พ่อนี่เป็นแม่สาวป่ะครับ
เป็นแม่สาวเผือกบ่าวต้อม
โอ้หนางามเลยครับพ่อ
ครับแม่สาวเผือกหน้าตาดีมากบ่าวต้อมเขาดีครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดบ่าวต้อมรับประกันไว้ร้อยสี่สิบบวกลบบ่าวต้อม
ลูกผู้ใดครับ
เพิ่นเป็นลูกมังกรขาวบ่าวต้อม
โอ้พ่อหนางามคักเนาะ
ครับหน้างามหน้าเขาเปิดดีบ่าวต้อมหน้าเขาใหญ่
พี่น้องดูแลครับ
หัวโหนกใหญ่ครับผมหนังหนา
หัวกะโหลกกันใหญ่เนาะพ่อ
หัวกะโหลกใหญ่เล็บใหญ่บ่าวต้อมใหญ่หมดครับเพิ่นนี่ครับผม
พ่อผสมไปครับ
บ่ทันผสมบ่าวต้อมเพิ่นหัวก็ได้สองปีเจ็ดเดือนฟันน้ำนมยังแน่นๆอยู่บ่าวต้อม้
โอ
ครับผมฟันน้ำนมยังยังฟันบักใหญ่บ่าวต้อมเพิ่นบ่ทันออกอยู่ครับพูดพูดอ่ะ
โอ้ครับพ่อ
ยังยังยังดำปื้อๆอยู่ ยังแน่นๆอยู่บ่าวต้อม
โอ้นี่แหละครับพี่น้องขันพี่น้องอยากได้ควายเผือกไปพัฒนาเด้อครับแนะนำเลยครับ
ครับ จักสองสามเดือนจังจังจังทำเป็นเสื่องนะบ่าวต้อมเนาะไปอัดหญ้าอัดหยังจัง
อืม
สุสิเขาสามปียังเสื่องครับผม
พ่อ ร้อยแขวรถก็ได้
ขาร้อยแขวล้นก็ได้แห้งง่ายครับครับ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่ลำตัวดีว่าต้อม หน้าเขาหน้าข้อบ่าวต้อมมาเบิ่งแล้วครับนี่ถือว่าดีมากเลยบ่าวต้อมถ้าผมก็เสียดายบ่าวต้อมนี่ มักเลยครับบ่าวต้อม
เพราะว่าก็ถือว่าแบ่งปันของดีเนาะให้พี่น้องครับ
ครับจะแบ่งปันให้พี่น้องแนวได้จะได้ก็เสียไว้มันก็บ่ได้เนาะต้อมให้เพิ่นได้น้ำครับผม
<laughs> ครับ
ครับผมอันนี้คือ ของดีของแท้แล้วว่าต้อมข้อเป็นลันเลยครับผมนี่
อืม
ข้อครับผม
พ่อได้ความหนาความลึกคักเนาะ
ครับหนังหนาคมลึกนี่ไม่ต้องห่วงว่าต้อม
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเด้ครับ
ขันซัวมันได้ลูกปานปานได้ลูกสองแล้วนะว่าต้อม
อุ้ย สอนครับพี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าคันได้เลี้ยงดีๆเนาะอาบน้ำทุกมื้อเนาะ
ครับผมอาบน้ำซื้อมือฟอกอาบน้ำให้ซื้อมืออันนี้มือได้อาบมือบ่เพิ่นปล่อยไว้น้ำมูว่าต้อม
อุ้ย
บ่ได้กินอาหารเนี่ยบ่ต้อมนี่ซัวกินอาหารเฮ็ดจังไดบุ
โครงสร้างดีครับ
อันนี้บ่จักอาหารเลยผมใส่ให้ลองมันบ่เลียเลยว่าต้อม
เป็นบ่ครับ
บ่สนใจ
อืมเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติคักเนาะพ่อเนาะ
ครับคันแม่นซัวซัวหัดให้กินนะบ่ต้อม คือบ่ให้กินก็ก็ง่ายแล้วล่ะวางซะโลดเนาะบ่ต้อม
ครับ
บ่ต้องให้กินคือสิแล้วแต่พี่น้องมักง่ายก็
เพราะว่าคันพี่น้องซื้อไปเลี้ยงก็เออก็เราเลี้ยงผิวพรรณเนาะพ่อเนาะคันกินได้คือดีครับพี่น้องแต่ว่าคันพี่น้อง
ก็แล้วแต่ ครับผม ครับผม
บ่มีทุนซื้อก็เลี้ยงธรรมดาแหละครับดีสุดแล้วครับพ่อ
ครับธรรมดาก็ดีครับเลี้ยงให้ง่ายก็ดี
แม่นครับ
คันกินได้ก็ผิวพรรณสวยงามแล้วจ้ำหนังหนาหนังไงล่ะครับ
ครับ
คันบ่ได้ก็เท่าลูกเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นไปเนาะว่าจ้ำครับได้ตรงนี้ไปยืนคอกยืนลงก็อุ่นใจแล้วว่าจ้ำ
อืมแม่นครับพ่อถูกต้องครับ โอ้นิ่งคักเชื่องคัก
นิ่งคักครับอันนี้ขนาดผมกับไม้คือกันล่ะครับแต่ยังบายได้ซ้ำนี่
นิสัยดีคักเนาะพ่อเนาะแม่นครับ
ครับผม ถือว่าพันธุกรรมเพิ่นดีมังกรขาวบ่าวต้อม
พ่อราคาครับวันนี้
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทเท่านั้นบ่าวต้อม
ก็คิดจึงว่านะพ่อเนาะ
ครับผม
ควายเกรดนี่ก็ต้องมีราคาจากน้อย
จากจากน้อยตะกี้ทั้งเป็นแสนไปแล้วบ่าวต้อม
<laughs> เพราะว่าตะกี้นี่แสนห้าแสนหกบ่อยู่ครับ
อ่า บ่อยู่ครับ
บ่อยู่เลยครับ
เฮาบ่เอาเพิ่นก็เอา
ผมอยากให้พี่น้องเห็นทุกส่วนครับ
อยากให้เห็นทุกส่วนบ่าวต้อมหาง
สาวเผือกนะครับสวยๆครับ
หางเป็นแข้งเป็นขาขาใหญ่ครับผม ขาโต้ยทั้งใหญ่แล้วว่าต้อมเนาะ
แม่นครับคือคอแข้งคอขาเพิ่นใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ครับผม ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่แท้ครับนะครับใหญ่แล้วก็หน้าตาเนี่ยครับอันซ้อนกับหัวเพิ่นมันจะรับกันพอดีนะว่าต้อมอันนี้เพิ่นว่าข้อจนหัวข้อจนโตดีเบิดว่าต้อม นี่ครับผม
ราคากับพอฟังกับตัวควายคักได้พี่น้อง
ครับ สุดยอดว่าต้อม
พ่อผมก็ถ่ายคลิปมาหลายหม่องอะเนาะ
ครับ
การาคานี่กับตัวควายจั่งซี่ก็หายากครับ
โอ้ เล็บก็หังเยอะคักเด้อว่าต้อม
อืม
ใหญ่เลิกมันมันคือควายได้ลูกหลายแล้วท้องมันแม่ว่าต้อม ก็เลยมักไปเลย
ว้าพ่อคันแม่นเพิ่นได้ลูกเนาะ
ครับ
คือสิคักได้ครับ
ถือว่ามาดีแล้วว่าต้อม ให้ว่าเบิ่งเรื่องบางขั้นเพราะว่าต้อมอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจเติบอยู่
ครับ
ครับ ถือว่ามาดีว่าต้อมผู้ใดอยากได้เป็นเจ้าของก็โทรมาเนาะว่าต้อมเนาะ
แม่นครับพี่น้องครับพี่น้องอยากได้ควายสาวเผือกนะครับไปพนาเด้อพี่น้องมีเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม ครับ โทรมาครับอย่าอย่าเพิ่มมาถือว่าแพงเนาะว่าต้อมเนาะ
สู่เท่าไหร่ให้คุยกับทางพ่อสมบูรณ์เลย
โทรมาเลยอย่าเพิ่มมาถือว่าแพงครับต่อรองได้คือเก่าครับผม
ครับ
หน้านี่มันเป็นแต่ซื้อครับผมผู้ใดมีเงินจะอดแล้วครับซื้อเลยครับอดไม่ต้องอดครับผมเนี่ยครับ พอสมบูรณ์แนะนำเลยครับ อ่าว่าต้อง
ไปพ่อมีอีกรายการหนึ่งเนาะเดี๋ยวรายการสุดท้ายครับครับพ่อรายการสุดท้ายเนาะ
ครับผมอาการหนึ่งครับผม การสุดท้ายว่าต้อมนี่คือผู้รอทั้งสองว่าต้อม
โอ้นี่พ่อจะเปิดแพ็คคู่บ่
ครับเปิดแพ็คคู่ว่าต้อมเปิดแพ็คคู่ก็บอกเป็นคู่แล้วเฮ้ยจะแยกเป็นตัวก็ก็แยกเป็นตัวให้พี่น้องมากมากก็ก็แยกได้คือเก่าว่าต้อม
เอาได้ครับพ่อ
ครับอยู่อยู่กับพี่น้องพอสมบูรณ์มักจังสันเด้ว่าต้อม เป็นคู่ก็ได้ได้เป็นส้มมือเดียวรถหลาย
ครับ
คันเป็นตัวก็แยกเป็นตัวมีเงินหน่อยก็อยากได้บักดำอยากได้ไอดอนก็ได้เนาะว่าต้อม
อืม
ครับผม
โอ้พ่อรอทั้งสองเลยเนาะ
รอทั้งสองครับผมแล้วก็ใหญ่สูงแข้งขาดีบัดทุกตัวว่าต้อม
<laughs> เอาพ่อตัวเฟือกเลยละเอียดครับ
ครับตัวเผือกเป็นลูกกัน ไข่มุกขาวว่าต้อม
โอ้ยพ่อคือพ่อคักเนาะ
โอ้สุดยอดครับผมหน้าเขาแล้วก็บ่มีดังจักอย่างว่าต้อมประเภท ประเภทกะนี่ครับหัวก็ว่าเขา
ป้าดพ่อหัวเพิ่น
เขาเขาจันทันไปเลยครับผม
โอ้พี่น้องหัวไงเขาเปิดกว้างดีแท้ครับ
เขาเปิดกว้างไล่หนาดีหางดีไข่ดีได้ว่าต้อมท้ายก็ดีว่าต้อม
อุ้ยถ่ายไงถ่ายเต็มครับ
ครับ ท้ายง่ายท้ายเต็มว่าต้อมนะครับ
พ่อเพิ่นสูงบ่ครับ
เพิ่นสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบว่าต้อมพอเพิ่นอ่อนอยู่ว่าต้อม เพิ่นหัวกันก็ได้น่องน่องเพิ่นหัวก็ออกนึงว่าต้อม
อื โอ้ยพ่อนี่แหละครับไข่มุกขาวเพิ่นได้ความหนาความลึกเนาะกระดูกแข้งขาไงครับ
ครับผม ครับผม
เอาพ่อราคาเปิดไว้เลย
ราคาตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทบ่าวต้อมต่อรองได้คือเก่าครับผม
ครับ เอาพ่อตัวดำครับวันนี้
บาทนี้นี่เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดบ่าวต้อม
โอ้ยพ่อแข้งขามาก่อนเลยเนาะ
โอ้แข้งขาดีบ่าวต้อมเบิ่งเบิ่งหน้าเขารถบ่าวต้อมพูดอ่ะ
อืมจากเดือนแล้วครับพ่อเนี่ย
หน้าหน้าเขาสุดยอดบ่าวต้อมเพิ่นนี่หัวก็ได้เก้าเดือนบ่าวต้อม
โอ้พี่น้องหน้าตาอ่อนอยู่ครับ
ครับหน้าตาดีครับอ่อนครับ
โอ้ยรอครับพ่อหน้าเขาก็รอครับ
ครับ ครับนี่คือลูกบิ๊กเบิร์ดลำตัวยาวบ่าวต้อมขาซุ้มนี่บ่ต้องห่วงบ่าวต้อมเรื่องกระดูกบ่าวต้อม เรื่องโครงสร้างเรื่องกระดูกบ่าวต้อม
พ่อโครงสร้างมาดีแล้วเพียงแค่ว่าจะขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าคือพี่น้องไปเติมเนื้อตำหนังเด้อครับ
โครงสร้างมันดีครับผม ลำ ครับผมลำตัวก็ยาวเด้บ่าวต้อมพูดอ่ะ อ่อนซ้อนตหนาเขาบ่าวต้อม
พ่อพ่อแข้งขาพ่อสอนแข้งขาเพิ่นเนาะ
แข้งขากับเล็บบ่าวต้อมนี่คือพันธุกรรมของบิ๊กเบิร์ดบ่าวต้อม
พ่อมันเกิดจากแม่ใหญ่บ่ฮือ
เป็นแม่ใหญ่บ่าวต้อมแม่สูงร้อยสี่สิบหกครับผม
ป้าพี่น้องมือเหรอครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบหกกับแม่ปานกลางไปหาใหญ่เนาะบ่าวต้อมเนาะถือถือ
โอ้ถือว่าไงเลยครับ
ถือว่าบ่ขี้ไล่ครับสูงร้อยสี่สิบหกแม่เพิ่นนี่ครับผม
สมัยนั้นก็ราคาหลายแสน
ครบหลายแสนครับผมอันนี้คือ
แม่นครับพ่อ
ผสมกับบิ๊กเบิร์ดไปเลยเราต้อมแข้งขาเป็นหางเงาบางไงครับผม นี่ครับผม
พ่อจังซี่เด้เปิดไลน์ไปไหนครับ
ตอนนี้เปิดไว้เศร้าสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะบ่าวต้อม เปิดไว้อันสองหมื่นสามบ่าวต้อม
ขันยกคู่ด้วยครับราคา
ขันยกคู่กะ กับเปิดไว้หกหมื่นหกกับต่อรองได้คือเก่าบ่าวต้อม้ขันไปน้ำกันทั้งสองกับรุดหลายเติบ
โอ กะสิ เนาะกะสิถึกลงเนาะพ่อเนาะ
ครับผมถึงร่องครับขันได้เป็นโตกะคือว่ากันกะจังคุยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ
แต่จะให้พอสมบูรณ์ลูกจักมองอยู่พี่น้องสักวันน่ะนะครับผม มองสิไปส่งสักวัน ครับผมนี่รอทั้งสองบ่าวต้อม
ขันพี่น้องเลือกมาได้อะผมแนะนำครับ
ครับ
ทั้งสองเลี้ยงคู่กันครับ
ทั้งสอง ครับเลี้ยงคู่กันนะปล่อยไว้น้ำกันก็ได้เฮ้ยจะแยกกะ เอาแต่แรกก็อิ่มใจจนครับผมเพิ่นเนี่ยขาหลายครับขาเง่า
พี่เบนครับพ่อผมถือว่ามาดีทั้งคู่เลยครับ
นะเขาใหญ่ ครับผม นะเขาใหญ่เสร็จได้บ่ต้อมเขามาใกล้ที่ว่าลูกบิ๊กเบิร์ดขันมันตัวแม่แห้งแห้งสิคัก
<laughs>
ถ้าเถิกกะคักแล้วบ่ต้อม ถ้าเป็น
พ่อ ผมมองว่าลูกบิ๊กลูกบิ๊กเบิร์ดเนาะเพิ่นได้ความสูงความยาวครับ
ครับผม ความสูงความยาวแล้ว
แต่ว่าลูกไข่มุกขาวนะครับได้ความหนาความลึกกระดูกแข้งขาใหญ่
ครับ ความหนาความลึกครับผม
สไตล์พ่อเลยครับ
ครับหัวใหญ่หัวโหนกครับเพิ่นนั่นก็ได้
อืม
ไข่สวยงามมันสุดตัวพ่อต้อม
โอ้มาดีทั้งสองครับพ่อ
อันนี้ อันอันนี้คือพ่อพันธุ์ครับเพิ่นนี่ประกวดก็ได้ครับเพิ่นนี่ครับผม เพิ่นนี่ถือว่าเกรดประกวดแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นถือหญ้าถือหยังเชื่อได้พ่อต้อมนี่ ท่าน
แม่นครับพ่อเพิ่นอายุยังหน่อยครับ
ท่านถืออาหารซ้ำบกจักซ้ำพ่อต้อมนี่
โอ้พ่อขนาดอายุทั้งสองตัวนี้ใหญ่แท้เลยครับควายอ่ะ
ครับคันได้ไปใช้อาหารใช้ให้เป็นเฮ็ดให้เป็นฉีดยาบำรุงนะพ่อต้อมเนาะ
แม่นครับ
ครับ
คลิปนี้มีแปดรายการเนาะ
ครับมีแปดรายการพ่อต้อม
ครับคันพี่น้องมักเด้อครับพี่น้องมักราคาใดสู่ราคาใดครับให้คุยกับทางพ่อสมบูรณ์ครับ
อ่านผู้ใด สู่สู่เท่าไหร่ ครับผม ครับ
หรือนะครับผมไทยหมองใดบ่ชัดเจนครับให้เบื้องหน้าคอกกับทางพ่อสมบูรณ์เลย
ครับผม
เอาพ่อคลิปนี้สิมีหยังฝากพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี หรือพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้บ่ครับ
ครับ ครับขอฝากพี่น้องครับ เอฟ ซี พี่น้องผู้ใด เอาฟุ้ยน้ำพอสมบูรณ์ครับมีการให้เสือครับผมให้ไปส่งกันได้เสือผู้ละตัวว่าต้อมเสือซี่พอสมบูรณ์นุ่งอยู่นะครับ
บ่ครับ
ครับเสือฟาร์มครับเสือสอสมบูรณ์ฟาร์มนะครับคือ
โอ้ ก็ดีนะพ่อ
ครับคือคือทั้งหลังคุณนายเพื่อนล่ะครับ
โอ้ยงามนะพ่อเนาะเสียเนาะ
ครับผมถือว่างามมากครับผมให้ผู้ละตัวครับไปส่งคุ้ยก็ได้ เบิดทุกคนครับผม
คร
ให้มันเบิดกับเฮ็ดไหมครับผม
ับ
อ่ะครับ
พ่อนี่แหละดีแล้วก็เป็นก็เป็นของแถมนะครับปีใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ เป็นช้ำรวยให้พี่น้องเพราะได้ขึ้นฮอดกันนะว่าต้อมเนาะ
แม่นครับ
เพราะได้เป็นอนุสรณ์ขึ้นฮอดกันในปีนี้ครับนั่นก็ตอบรับดีว่าต้อมคลิปกันเลยครับตอบรับดีมากครับก็ขอขอบคุณเอาเพื่อนน้ำพรสมุนการโชคให้มันลำลำรวยทุกคนสวัสดีครับ